ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ป้อมจะมาสอนวิธีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข Profile member นะครับ ทั้งแบบ Real Time และแบบที่เรียกว่าจะต้องกำหนดเองครับ ตรงนี้แหละครับคือความยืดหยุ่นนะครับ บทนี้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ โฟกัสให้ดีครับ ลองมาดูกันเลยครับ เช่นเคยนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ ไปที่ Profile Maker จากนั้นนะครับ คลิกไปที่ไอคอนนะ Profile Member Dialog ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะไปดาวน์โหลดนะ โหลด External แล้วก็เลือกเหล็กนะครับ ที่ผมแจกไว้ให้นะ มาตรฐานไทยนะครับ ก็เอาเป็นเหล็กตัว C แล้วกัน Line Lip Channel นะครับ ก็เป็นเหล็กที่นิยมใช้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าสิบคูณยี่สิบคูณสามจุดสอง ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ เราก็จะได้เหล็กมา จากนั้นนะครับ ล็อกไว้ถูกไหมครับ pin this profile เราก็ได้เหล็กขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลากเส้นนะครับ L ดินสอ ลากเส้นไปตามแกนเขียวนะครับ ยาว หนึ่ง เมตร Enter จากนั้นลากมาตามแกนแดง หนึ่ง เมตร Enter ครับ นี่คือเส้นนะครับ ผมจะคลิกขวานะ ออกคำสั่ง make group แล้วผมจะล็อกไว้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ล็อก ตอนนี้ผมก็จะมีเส้นนะครับ ที่มีทิศทางการเดินก็คือวิ่งจากนี่ครับ แนวนี้ไปแนวนี้ แล้วก็วิ่งจากแนวนี้ไปแนวนี้ครับ หนึ่ง เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นสร้าง profile นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูข้อมูลทั้งหมดในนี้ว่าแต่ละตัวมันทำงานยังไง แล้วมันสามารถที่จะนะครับนำไปใช้ในการสร้าง Profile Member แบบไหนครับ เริ่มแรกเลยผมเอาแบบปกติเลย ผมก็กดคำสั่ง ดินสอใช่ไหม draw this profile แล้วผมก็ลากเส้นปื้อไป สังเกตนะครับ ในการลากเนี่ย ดูให้ดีนะครับ มันจะมีจุดที่มันนำไปใช้อ้างอิง คือ profile ตัวเนี้ย มันก็ต้องวิ่งไปตาม path ถูกไหมไอ้เส้นเนี้ยคือเส้นแกนคือ path สังเกตนะครับว่าจุดนี้ครับ คือจุดอ้างอิงในการลากครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ยถ้าลากก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับ ในขณะลากเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนมันครับ ไปไว้ตอนนี้ top left เห็นไหมครับ จุดอ้างอิงมันก็จะวิ่งตามแนวนี้ top right bottom left แล้วก็ bottom right อันนี้แหละครับ ต่อไปนี้นะครับ ตรงจุดเนี้ยเราจะเรียกว่า base point ดังนั้นในการลากแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องคำนึงให้ดีนะว่าเราต้องการให้เหล็กตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของทางเดินที่เรากำหนดไว้ โอเค ในกรณีนี้ผมขอไว้ที่ center ครับ แล้วก็ลากครับ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าลากเสร็จแล้วครับ ผมกด space bar นะ ออกมาปุ๊บเนี่ย เหล็กตัวนี้ครับ มันจะมี material ก็คือสี นะครับ แล้วก็มีตัว tag ซึ่งมันจะตรงกับที่เรากำหนดไว้ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ เวลาเราทำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าถ้าเราดู material เนี่ย บางครั้งนะครับ material เนี่ย อาจผมดูชื่อนะ list view กดตรงนี้นะ ตรงนี้คือ list view ครับ ตอนนี้จะยาวนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาเราเอา material เข้ามาแล้วนะครับ ในบางครั้งเนี่ย material ของมันเนี่ย มันจะซ้ำตัวเดิม มันกลายเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ครับ ดังนั้นเองเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราต้องเช็คให้ดี เพราะว่าถ้าเรานำเหล็กเข้ามา เคยมีเหล็กเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมี material ขึ้นมาเพิ่มแบบนี้นะครับดังนั้นเองเนี่ยคลิกขวานะครับ แล้วก็ delete เห็นไหมครับจากนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ครับ drop down menu ครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าต้องการ material อะไร พิมพ์คำว่า C เข้าไป เห็นไหมครับ มีให้เลือก คลิก เห็นไหมครับ แต่ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ material ตรงนี้ครับ tag ตรงนี้หรือข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ครับ มันจะไม่ real time ครับ เพราะเราปักหมุดไว้ ถ้าเราปักหมุดไว้ความหมายคือเหล็กตรงนี้ครับ มันจะโดนล็อกไว้อยู่ ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลตรงนี้จะโดนปักหมุดไว้ แล้วมันจะไม่ได้ apply เข้าไปกับตัวนี้แบบ real time ดังนั้นเองมันจึงเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่ต้องออกคำสั่งว่าให้มันไป เข้าไป apply เมื่อไหร่ เข้าใจไหมครับ ถ้าปักหมุดไว้นะ มันคือการล็อกไว้ดังนั้นเองเนี่ยกรณีนี้ครับ ผมจะกดเหล็กตัวนี้ เมื่อเรากดเหล็กตัวนี้แล้วปุ๊บเนี่ยครับ มันจะมีนะครับข้อมูลให้เรากรอกได้เลยทันที เพราะเรากำลังจะออกคำสั่งถูกไหมให้ apply ตรงนี้แบบ Manual เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเองผมก็กดตรงนี้ครับ apply profile หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เมื่อ apply profile แล้วทุกอย่างที่ผมกำหนดไว้ มันจะเข้าไปแทนที่ เข้าใจไหมครับ แบบนี้มันคือการปักหมุดแล้วล็อกไว้แล้วก็ค่อย apply โอเคนะครับ สีมันไม่สวยแล้วก็มาปรับเองได้ตรงนี้ครับ คือในโปรแกรม SketchUp เนี่ยพื้นฐานได้ ถ้าได้ปุ๊บเราก็ปรับเองได้ โอเคไหมครับทุกคน เนาะเคลียร์นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยแน่นอนครับ เวลาเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งของมันครับ เรากด top middle เอาละครับ สังเกตนะครับว่าในกรณีนี้มันจะงงนะ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดก่อนว่าตรงนี้งงแน่นอน ผมขอเลิกปักหมุดก่อนแล้วกัน ให้มัน real time ก่อน ถ้าผมออกคำสั่งเลิกปักหมุดปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดจะหายไป ถูกไหมครับ จากนั้นเมื่อผมกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นข้อมูลของเหล็กตัวนี้โชว์ขึ้นมาแบบ real time เพราะว่าผมไม่ได้ปักหมุดไว้ แบบนี้จะง่ายกว่าเนาะทุกคนคิดตามนะครับ ดังนั้นเองความหมายคืออะไรครับความหมายคือถ้าผมอยากจะแก้ไขมันครับ ตอนนี้แหละเมื่อผมไม่ได้ปักหมุดไว้ มันจะเป็นการแก้ไขแบบ real time เพราะทั้งหมดมันลิงก์กันอยู่ และนี่คือจุดแข็งของ Profile Maker ครับ ในโปรแกรมนะครับที่ทำงานคล้ายๆกันอย่าง Profile Builder สาม ครับ มันดีมากๆ ผมก็ใช้อยู่นะ แต่มันไม่ real time ครับ โอเค เราลองปรับตำแหน่งครับ ให้อยู่ตรง top middle เห็นไหมครับ มันก็อยู่ top middle ผมต้องการให้มันอยู่ top left top right และนี่แหละครับก็คือการทำงานแบบ real time เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแหละคือจุดแข็งของตัว Profile Maker ครับ ปรับได้เลย real time ครับ หรือแม้แต่เราต้องการจะเปลี่ยน material ของมันครับ ผมพิมพ์ยกอย่างเช่น ผมพิมพ์ A จากนั้นกด enter เห็นไหมครับ material มันก็จะ real time นะครับ กดคลิกหนึ่งทีครับ กด B enter เข้าใจไหมครับ หรือแม้แต่ tag ผมต้องการให้อยู่ใน tag B enter ชิ้นงานของเราครับ ก็จะอยู่ใน tag ที่เราสร้างขึ้นมาคือ B แบบ real time เลย โอเคไหมครับ แม้แต่ตรงนี้ครับ การวิ่งของ profile ครับ ตอนนี้มันเป็นแบบ follow me ผมติ๊กตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นแบบ normal mode และนี่นะครับคือการแก้ไขแบบ real time เข้าใจไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับสีให้มันให้เป็น default นะ default มันก็จะไม่มีสี โอเคนะครับ real time ละลองให้ดีนะตอนนี้ถ้าเราคลิกอะไรปุ๊บมันเปลี่ยนทันที ต่อไปครับเรามาดูเราเราดูการหมุน การหมุนครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้ครับเรียกหมุน rotate นี่คือศูนย์ผมปรับเป็นหมุนสี่ห้าพิมพ์สี่ห้าเข้าไปครับ แล้วก็กดคลิก เห็นไหมครับ มันจะเป็นหมุนสี่ห้าทันทีครับ คือมันจะกวาดตรงนี้มาสี่ห้าองศา เข้าใจไหมครับ อ่ะ ผมลองหมุนอีกทีครับ ตรงนี้เก้าสิบคลิกเข้าอีกที ต่อไปครับร้อยแปดสิบเห็นไหมครับสองเจ็ดศูนย์แล้วก็สามหกศูนย์หรือศูนย์ครับ อันเดียวกันนะสามหกศูนย์หรือศูนย์อันเดียวกันครับ เรียบร้อยครับ นี่คือการหมุน ซึ่งมันจะหมุนอ้างอิงกับ base point ที่เรากำหนดไว้ เข้าใจไหมครับ ถ้าผมเปลี่ยน base point ตรงนี้ปุ๊บ หมุน สี่สิบห้า เห็นไหมครับ มันก็จะอ้างอิง base point อ้างอิง base point โอเคนะครับ อ่ะ ผมปรับเป็นศูนย์ต่อไปครับ ผมอยากจะเลื่อนนะครับ เลื่อนเหล็กตัวนี้ ให้มาอยู่ตรง top left และตอนนี้ครับ ผมต้องการให้เหล็กตัวนี้อยู่ห่างจากขอบเนี้ยสิบเซน โอเค ทำยังไง วิธีการคือบริเวณนี้ครับ จะมี y offset กับ x offset ในกรณีนี้มันคือ x offset ครับ ผมก็เข้าตรงนี้ครับ พิมพ์ สิบ ซี เอ็ม ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ครับ คลิกหนึ่งที ตอนนี้ครับ เหล็กของเราครับ ที่มุมครับ มันจะอยู่ห่างจากจุดนี้ครับ สิบ เซนพอดี เห็นไหมครับทุกคน เช่นเดียวกันครับ ถ้าผมอยากจะปรับให้มันอยู่ต่ำกว่า นี่สิบ เราก็มาที่คำสั่งครับ ผมอันนี้เป็นศูนย์ก่อนนะ ปรับอีกครั้งนึงเป็นศูนย์ แล้วผมจะปรับตรงนี้ครับ ให้มันเป็น y offset ให้กลายเป็นลบนะ ติดลบมันกลับ มันจะลงไปข้างล่างนะครับ ลบ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง คลิก มันก็จะวิ่งลงไปข้างล่าง แล้วตอนนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ center ก็ได้ครับ เหล็กมันก็จะอยู่ต่ำกว่าจุดนี้ครับ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มันเอียงนะ มันก็เลย อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เข้าใจไหมครับทุกคน เคลียร์ไหมอ่ะ ผมปรับมานะครับ อยู่ที่ศูนย์ ดังนั้นเองเนี่ย ตรงนี้แหละครับ เขาเรียกว่า offset โอเคไหมครับทุกคน อ่า ง่ายมากๆเลยนะครับ easy and fun เลย อ่ะ ลบนี้ไปก่อน ต่อไปครับ เรามาดู ต่อไปครับ ตรงนี้ครับ mirror ถ้าเรากด mirror ครับ มันจะพลิกกลับด้านทันที อันนี้คือง่ายมากครับ make sense เนาะ อันนี้คือการ mirror กลับ โอเคไหมครับทุกคน ง่ายนะ และนี่แหละครับก็คือการปรับแก้ข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่ใน Profile แล้วก็มันจะ apply เข้าสู่ Profile member ดังนั้นเองเนี่ยนี่แหละครับคือความยืดหยุ่นนะครับ เราสามารถจะแก้ไขอะไรก็ได้ ตั้งแต่การเลื่อนระยะ offset การหมุน การ mirror ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ มันสามารถอัปเดตได้ได้แบบ real time รวมถึง material แล้วก็ tags ด้วย เข้าใจไหมครับ โอเค ต่อไปครับ เราจะไปสู่ส่วนที่ยากขึ้นอีกนิดนะครับ เราออกแบบมาให้มีคำสั่งนะครับ เพิ่มเติม คำสั่งใหม่นี้นะครับ ทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ ลองมาดูตัวอย่างครับ สมมุติผมมีทั้งหมดสามเส้น หนึ่ง แล้ว copy มาครับ โจทย์ของผมคือผมต้องการทำเหล็กตัว C ครับ มาประกบกันแบบนี้ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในงานของตัวโครงหลังคานะครับ ที่เป็นเหล็กตัว C ประกบกันแบบนี้ คือหันหน้าตัว C มาเชื่อมกันนี้ครับ เอาละทำยังไงครับ เริ่มแรกเลยนะ ผมก็จะปรับ base point ให้อยู่ตรง bottom right แล้วผมกดคำสั่ง draw ขอย้ำนะครับ ต้องปักหมุดไว้ก่อนนะ เหล็กต้องการนะครับ กด draw ลากจากด้านนี้ไปด้านนี้ โอเค มันต้องลากด้านเดียวกันนะ จากนั้นนะครับ ผมออกคำสั่งดินสออีกครั้งหนึ่ง draw ครับ แต่คราวนี้ผมจะลากบนเส้นเดิมนะ แต่ผมกัดออกคำสั่ง mirror กลับด้าน มันจะพลิกไปด้านนี้ครับ แล้วก็กด เรียบร้อยครับ อันนี้คือการกลับด้านง่ายมากครับ โอเค แต่คราวนี้ถ้าผมนะครับ อยากจะ apply ล่ะ เลือกที่เส้น แล้วผมก็กด ดูเรื่อง mirror ก่อนนะ กด apply ไม่อยากลากเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามีเหล็กยาวอ่ะ การลากเองมันเหนื่อย แบบนี้ครับ ผมก็คลิกรัวๆที่เส้น กด apply ถูกไหมครับ เส้นยังอยู่ถูกไหม เมื่อเส้นยังอยู่ปุ๊บผมกด mirror อีกครั้งหนึ่งกลับด้านก็กด apply เราก็ได้เหล็กตัว C แบบนี้ขึ้นมา ประกอบกันแบบนี้ โอเคไหมครับ เคลียร์เนาะ อ่า แต่คราวนี้ ถ้าบังเอิญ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 เนี่ย ผมทำอยู่ แล้วผมก็พลาดอ่ะ พลาดคือผมอ่ะ ไปกดคำสั่ง enable delete edge after apply ก็คือว่าให้ลบเส้นตัวนี้ทิ้งไป หลังจากเราสร้าง profile แล้ว ผมก็กด apply นะครับ ปรากฏว่าเส้นมันหายไปนะครับ โอเค คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาลากเส้นเนี่ย เนี่ยสังเกตลากเส้นนะครับ เนี่ย เวลาเราลากไปเนี่ย เรา apply กับไม่ apply เนี่ยมันจะต่างกันนะเดี๋ยวดูทีเนี่ย ตอนนี้ผมกดนะ ผมกด apply นี่ครับ สังเกตนะครับว่าทิศทางของมันเนี่ยมันมันมันต่างกัน แต่มันไม่จำเป็นนะที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยมันจะต้องทิศทางเดียวกันเพราะว่าการลากเส้นเนี่ยมันมีผลนะครับ แต่การกลับด้านมันทำได้นะะขอดูที ถ้าใครต้องการกลับด้านของมันเนี่ยเราทำได้นะโดยการกดตรงนี้ แล้วเราก็ออกคำสั่งอะไรครับ ออกสั่งอะไรครับ เปลี่ยนทิศทางมาถูกไหมครับ ไปที่ path function แล้วก็กดนี่ครับ reverse path เมื่อกด reverse path ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับด้าน เข้าใจไหมครับทุกคน เคลียร์เนาะ แล้วเราสามารถดูทิศทางยังไง วิธีการดูทิศทางก็คือกดคำสั่งตรงนี้ครับ ประแจ เมื่อกดประแจปุ๊บเห็นไหมครับ เราจะเห็นทิศทางของการวิ่งของเหล็ก นี่คือการปรับนะครับ เข้าใจไหมครับ ปรับได้นะ เนี่ยดูอีกทีนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย ผมกดนี่ประแจคือการดูนะอ่ะผมกดตรงนี้ครับชิ้นงานตรงนี้ กดตรงนี้ปุ๊บนะ ดูอีกทีนะ path function กด reverse เมื่อกด reverse ปุ๊บนะครับ กดประแจเนี่ยจะเห็นว่ามันกลับด้าน เข้าใจไหมครับ เราปรับได้เองนะครับ อันนี้จะบอกว่าเราออกแบบมาให้ปรับได้ path function แล้วก็ reverse path โอเค แล้วตอนนี้ทำยังไงดีครับ เส้นมันหายไปแล้ว ผมต้องการที่จะกลับด้านมัน เอาละครับ มันจึงมีคำสั่งสำคัญตรงนี้ครับ ทุกคนดูนะครับ ดูนะครับอ่ะผมทำวงกลมขึ้นมาอันนึงก่อนอ่ะ unpin ก่อนนะ unpin ก่อน ผมทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะแล้วสี่เหลี่ยมเนี้ย ผมคลิกเข้าไปนะ ผมตั้งชื่อว่า R แล้วผมก็กด draw นะ โอเค ตอนนี้ผมมี profile หนึ่งตัวนี้เอาแล้วทุกคนดูหลักการนะ ผมคลิกตัวนี้ มันจะปักหมุดไว้แบบนี้ อ่า เมื่อปักหมุดไว้คืออะไรครับ เหล็กของผมเนี่ย ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันจะแยกออกจากกันละ เพราะอันนี้คือกันไว้ปักหมุดไว้ ดังนั้นเองเวลาผมคลิกไปที่ตัว profile ใดๆก็ตามครับ มันจะมีสีส้มขึ้นมา สีส้มตัวเนี้ยมันคือ profile ที่เราคลิกเลือก แต่ตัวสีเทาเนี่ยก็คือตัวที่เราล็อกไว้ ทุกคนพอนึกออกใช่ไหมดูอีกทีผม unpin นะ ผมกดตัวนี้นะ ผม pin ตอนนี้ผมปักหมุดไว้ละตัวนี้ล็อกคอนกรีตไว้ สมมตินั่นนี่คือคอนกรีต R ถ้าผมก็กดที่เหล็ก เห็นไหมครับไอ้เหล็กตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีส้ม วางอ้างอิงจากจุดเดียวกัน โอเคไหมครับ นี่คือหลักการ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าผม unpin แล้วผมก็กดที่เหล็กตัวนี้ แล้วผมก็ล็อกไว้ เหล็กมันก็จะกลายเป็นเหล็กตัว C จากนั้นถ้าผมกดซ้ำตัวเก่าอีกครั้งหนึ่ง ไอ้สีส้มตัวนี้กับสีเทาตัวนี้มันจะ match กันพอดี เพราะมันคือเหล็กเบอร์เดียวกัน ก็บังเอิญที่ที่ล็อกไว้กับตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกัน โอเคนะครับ ทุกคนเนาะผมอธิบายตรงนี้น่าจะเข้าใจละคือมันคือการลิงก์กัน ดังนั้นเองนะครับ ด้วยวิธีนี้ครับ ดูนะ ผมก็จะนะครับ อยากจะใช้เหล็กตัวนี้ในการอ้างอิง ผมเลยนะครับ ปรับสีเทาครับ มาไว้นะครับ ตรงนี้อ๋อโอเค ตอนนี้เราต้องอ้างอิงกับเบสตัวเดิมก่อน ผมก็ต้องตรงนี้ครับ ตัวพื้น อ่า ขออภัย ขออภัย <laughs> สอนอีกแล้วงงอีก <laughs> โอเคไหม อ้างอิงก็คือผมปรับตัวเนี้ยมาอยู่ตรงพื้นด้านล่างนี้ คือตรงนี้มันตรงกันถูกไหมปรับตรงนี้มา มันก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ สีส้มกับสีเทาก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า โอเคไหมครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ไอ้สีส้มอ่ะนะครับ มันคือตัวเดิม ถูกไหมครับ ตัวเดิมก็คือตัวที่มันมีอยู่ในโมเดล ส่วนสีเทาก็คือตัวที่ผมกำลังทำ เข้าใจไหมครับดังนั้นเองผมก็กดกลับด้าน mirror นะครับ แล้วผมก็กลับมาที่ปลายตรงนี้ กดตรงนี้ bottom right ถูกไหมครับ แต่เล่นเองให้จะเข้าใจนะ <laughs> mirror คือคือการ compare กันเฉยๆครับดังนั้นเองเนี่ย ตอนนี้ถ้าผมกดคำสั่ง apply มันจะเอาเหล็กไปแทนตัวเดิมถูกไหมครับ อย่างเงี้ยคือการ apply ถูกไหมครับอ่ะ undo นี่ undo ได้นะ อ่า เนี่ย อันนี้คือการเอาเหล็กที่ผมมี แต่มันกำลังเปรียบเทียบให้ดูไง มันยากนิดนึงเนี่ยเข้าใจนะ แต่จะเข้าใจเองว่า เออ มันคือการเปรียบเทียบกัน จากนั้นนะครับ คราวนี้ผมก็จะนะครับ apply แบบนี้ มันก็คือการเอาเหล็กไปแทนตัวเดิม ซึ่งอย่างนี้มันก็ไม่ work ถูกไหม ถูกไหมครับ เอาละ undo วิธีการคือให้เรากดคำสั่งนี้ครับ append profile ถ้าเรากด append profile เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเป็นการสร้างตัวใหม่ทันทีครับ โดยอ้างอิงจากตัวเดิม สีส้ม หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะอ้างอิงแบบนี้ครับ <laughs> คือโอเค มันจะยากที่เข้าใจนะ แต่ทุกคนจะเข้าใจหลักการคือที่ผมบอกไว้ว่าคือมันการ append profile นั้นจำให้ดีครับ หลักการคือถ้าเรากดตัวใดตัวหนึ่งล็อกไว้ ตัวนั้นจะไม่อ้างอิงกับตัวเดิม มันล็อกแล้ว ดังนั้นเองเนี่ย มันจะไม่ real time แล้ว แล้วมันโดนล็อกไว้ จากนั้นถ้าผมไปคลิกตัวอื่น ตัวที่มันเลือกจะขึ้นสีส้ม แล้วตอนนี้เราสามารถจะปรับแก้ตัวเนี้ย ตัวที่เรามีอยู่เนี่ย ให้ตรงกับตัวนี้ก็ได้ โอเค ทดลองอีกทีครับ ผมกดตัวนี้นะ เห็นไหมครับ คอนกรีตมันก็จะอยู่ตรงกัน ถูกไหมครับ โอเค ผมต้องการให้มันมา turn ด้านบน ทำยังไง ถ้าผม turn ด้านบนเลยเนี่ย ผมกดตัวนี้ถูกไหม มันจะอ้างอิง center center ถูกไหมครับ อย่างนี้ อย่างเงี้ยไม่ได้ นั่นเองวิธีการคือผม unpin ก่อน ผมกดตัวแรกก่อน ผมเอาตัวแรกไปไว้ด้านบนก่อน ถูกไหมครับ นี่ตำแหน่งด้านบนตรงนี้ จากนั้นผมก็จะล็อกเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ครับเหล็กของผมคอนกรีตของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ สีส้มกับสีตัวนี้มามาอ้างอิงกัน อ่ะ ผมก็จะปรับสีส้มเนี่ยนะครับ ให้อยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ไม่ใช่อยู่ด้านล่าง ให้สีเทาของผมอ่ะ มันจะอยู่ด้านล่าง based on ตัวส้มที่อยู่ด้านบน คืออธิบายยากอ่ะ ทุกคน test sense แล้วกันนะ คือตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ซับซ้อนหรอก แต่ถ้าเข้าใจปุ๊บมันจะมีประโยชน์ตรงนี้ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว แล้วผมก็ออกคำสั่งนะครับ ถ้า apply profile ไม่ได้นะ ต้องออกสั่ง append profile ผมจะได้เหล็กหรือคอนกรีตที่วางด้านบนแบบนี้ และนี่แหละครับคือคำสั่ง append profile เอาละครับ เรามาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะ ว่าหลักการทำงานของเราเป็นยังไงครับ หลักการทำงานของเราคือว่าผมก็จะบอกว่าถ้าเรามี profile อยู่ ผมใช้ข้อมูลของพื้นฐานนะ Magic Wand นะครับ ตรงนี้นะลบตัวอย่างทิ้งนะครับ ถ้าเราลากชิ้นงานแบบนี้ แล้วกดเราสามารถปรับข้อมูลแบบ real time ได้นะครับ อย่างเช่นใส่ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้สามารถใส่ tag material นะครับกำหนด tag layer ต่างๆ เข้าไปได้ real time เราสามารถจะย้ายแกนได้ real time เราสามารถหมุนได้ real time mirror real time ทุกอย่างได้หมด real time หมดนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการ real time ให้เราปักหมุด เข้าใจไหมครับ ปักหมุดไว้ แล้วค่อยอยากแก้ไขอะไร ค่อย apply เอา B กด apply เข้าใจไหมครับ แบบนี้นั่นเองเนี่ยการ real time เลยมันก็ดี แต่มีความเสี่ยง การแบบ Manual นะครับ แบบใช้การ apply ตรงนี้ ก็ดีครับ แต่เสียเวลาก็ พยายามชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันความถนัดของตัวเองครับ และอีกอันหนึ่งก็คือว่าการ append ถ้าเราต้องการที่จะทำงานครับ unpin ดูนะ ผมมีแกนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยนี้ปุ๊บผมกดล็อก จากนั้นมาผมก็ย้ายตำแหน่งมาตรงตรงนี้ มันจะเกิด compare กันระหว่างตัวเก่าตัวใหม่ ถ้าเรากด apply มันจะแทนตัวเดิม แต่ถ้ากดคำสั่ง append profile มันจะ copy ตัวเดิมมาอยู่ copy ตัวใหม่มาอ้างอิงตัวเดิม นะ นี่คือหลักการครับ นะคลิปนี้อธิบายละเอียดลึกนะครับ ทุกคนลองไปประยุกต์ใช้งานดูไม่ยากครับ